นายเห็นใช่ไหมจอห์น
<laughs> ชัดเลย นายดูสิ
นายแน่ใจเหรอ ว่าจะทำแบบนี้จริงๆอะ
อืมก็แน่ใจดิ หรือว่านายไม่อยากรู้เหมือนฉันว่าที่นั่นน่ะมันมีอะไรฮะ เราจะทำแบบนี้ เราจะทำท่าทีเหมือนกับว่าเราจะบินโดรนเพื่อที่จะถ่ายทำภาพทางอากาศของหมู่บ้าน <laughs> ดีไหม เออ
แต่เมื่อกี้เนี่ย หัวหน้าเผ่าฮาฮาเนี่ยเขาก็ย้ำกับเรามาแล้วนะ ว่าไม่ให้เราเก็บภาพนอกพื้นที่หรือว่านอกสายตาของเขาอะ
แซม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  นายลืมไปแล้วเหรอว่าภารกิจสำคัญของเราจริงๆแล้วมันคืออะไรนอกเหนือจากการที่เราจะเป็นทีมงานถ่ายภาพสารคดีฮะ ฮะ
จอห์น ฉันรู้ว่าเราเป็นใคร
อืม
แล้วฉันก็รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่
อืม
แต่การที่ฉันมาตรวจสอบนายเนี่ย มันก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ช่วยระวังไม่ให้ใครจับได้ไม่ใช่เหรอ
<laughs> นี่แหละนี่แหละ ที่ฉันชอบนาย
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่านายฉลาด นายฉลาดมากสมแล้วล่ะที่เราได้ร่วมงานกันนะ
ฮัลโหล โอ้ย นี่โอ้ยคุณสองคนทำไมมายืนคุยกันอยู่ตรงเนี้ยนี่มาไกลเนี่ยหมู่บ้านชาวฮาเขาอยู่นู้น
คิดว่าพวกผู้ชายเขาเขากำลังคุยอะไรกันอยู่อะคะ
นั่นน่ะสิคะ ทำไมต้องแยกตัวไปคุยตรงนั้นด้วยก็ไม่รู้นะคะ
คือ เราสองคนมาทำแพลนเพื่อที่จะเพื่อที่จะถ่ายภาพทางอากาศของหมู่บ้านฮาฮาครับ ทีนี้เราก็ต้องออกมาไกลหน่อยเพื่อที่เราจะได้เห็นภาพกว้างมันจะได้ชัดเจนครับ
โอ้ อย่างนี้นี่เอง
อืม หรือว่าจะเป็นเรื่องผู้ชายผู้ชายเขา
จริงๆทั้งจอห์นทั้งแซมเนี่ยมีท่าทีแปลกๆตั้งแต่เราเริ่มเดินออกป่ากันแล้วนะคะดร.สังเกตไหมคะ
อืม
มาก็ดีแล้วครับสนใจไปทำงานด้วยกันไหมครับ
เอ้าถามอย่างนี้ได้ยังไงผมเนี่ยเต็มใจช่วยทุกอย่างอยู่แล้ว <laughs> นี่และอีกอย่างนะ คุณสุนีก็จะได้ภูมิใจในตัวผมไง
ก็ใช่อยู่
เยี่ยมเลยครับ
อืม คุณโรสคิดมากไปหรือเปล่าคะ จริงแล้วเราเป็นผู้หญิงอะค่ะ เรื่องผู้ชายเราคงไม่ไม่เข้าใจเขาทุกเรื่องหรอกเนาะ
ค่ะ โรสก็หวังว่าดร.จะพูดถูกนะคะ พร้อมไหมคะทุกคน จอห์นกล้องพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ดีมากค่ะ
โอเค speed and action
ชนเผ่าฮาฮานะคะชนกลุ่มเล็กๆที่น่ารักนะคะเขามีชีวิตความเป็นอยู่อาหารการกินแล้วก็อารยธรรมที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นนะคะสารคดีย้อนรอยอารยธรรมนะคะจะพาทุกท่านไปรู้จักกับชนกลุ่มนี้กันนะคะที่ชื่อว่าฮาฮาเรามารู้จักเขาพร้อมๆกันเลยค่ะแล้วอาหารหลักของชนเผ่าฮาฮาคืออะไรคะ
เขียด
อะไรนะคะ
เขียดกบแมลงหัวเผือกหัวมันแค่นี้ก็พอสำหรับชนเผ่าพวกเราแล้ว
กบ แมลงเผือกหัวมัน ดีค่ะกินแล้วฮาขนาดนี้
ทำอะไรกันนะ
กำลังทำอะไรกันอยู่เหรอคะท่านฮานะ
แกงกบแกงเขียดไง
เออ
แกงกบแกงเขียดเนี่ยนะ
ใช่ พวกเราต้องแสดงความขอบใจที่พวกท่านจะนำเรื่องราวของเผ่าของเราเนี่ยไปเผยแพร่ให้ชาวโลกได้รู้
ใช่ อร่อยนะ ลองชิมกันได้เลย
ยังไงก็ต้องกิน ตามประเพณีผู้มาเยือนชนเผ่าเรา ต้องกินแกงกบแกงเขียดเพื่อให้เกียรติกับชนเผ่าเรา
นี่ฉันต้องกินจริงเหรอเนี่ยฟรอกเนี่ยนะ
เบาสิ
เอาอย่างนี้นะพวกเรา ตามน้ำไปเถอะ เออหัวหน้าฮาโยคะ ก่อนที่พวกเราจะกินแกงกบแกงเขียดตามประเพณีเนี่ยขอทำใจแป๊บนึงได้ไหมคะ
ทำใจได้แต่อย่าทำใจนาน
โอ้
จริงเหรอ
ก็กินเขาให้เวลาทำใจแป๊บนึงไงทำใจเสร็จแล้วก็กิน
ทำใจทำใจ หัวหน้าครับ เอาอย่างนี้ หัวหน้าคงจะต้องเตรียมน้ำเตรียมท่าไว้พวกเรา ไว้ล้างคอหลังจากกินแกะแกงกบแกงเขียดของหัวหน้าน่ะ
ได้
ดีครับดีดี
หรือจะเอาแบบเป็นตัว
มาเลยจ้า คุณคะ
เออครับ
คุณจ้องหน้าฉันด้วยในไม้นั่นน่ะ
โอ้โห ไม่กระพริบตาด้วย
ไม่อยากสบตาเลย โอ้
โอ้ ชัดมากเลยชัดแจ๋วเลย
ไม่ผิดหวังจริง
ไม่ผิดหวังใช่ไหมนี่เห็นทั่วทั้งบริเวณของ ค่ายของชาวกะแลงใต้เลยดูสิ ทั่วหมดเลยแล้วก็ชัดด้วย สุดยอด
สูงมากเลย
แต่จอห์น หวังว่าครั้งนี้เนี่ยเราคงจะไม่ถูกจับแบบครั้งที่แล้วอีกนะ
ไม่หรอก
นึกแล้วยังสยองไม่หายเลยไม่คิดว่าพวกมันจะใจคออำมหิตฆ่าคนได้แบบนั้นน่ะ
แต่ก็เป็นที่แน่นอนแล้วนะ ว่าชนเผ่ากะแลงใต้กับเหนือเนี่ย เป็นชนเผ่าเดียวกัน
อืมนั่นสิ
เฮ้ยแล้วนั่นอะไรเห็นไหม
นะ เฮ้ยเฮ้ยคุณจอนจอน ผมว่าอย่าบินต่ำนักมันอันตราย
ไม่เป็นไรครับผมมืออาชีพครับผมมือโปรครับโดรนนี้ผมบังคับมาบังคับโดรนมาหลายรอบหลายทีแล้วครับภาพออกมาสวยๆทั้งนั้นครับ
โอเคจอนจริง
โอ้ยลงแล้ว
นั่นไงคะโดรนบินอยู่ตรงนั้น
อ้าว นี่เขาเอาโดรนขึ้นไปถ่ายโดยที่ไม่บอกเราสักคำเลย
สงสัยก็คงอยากจะได้ภาพสวยๆมั้งคะ
เอ้ยแต่ว่าตรงนั้นมันเป็น เขตที่พวกป่าไม้เขาบอกไม่ให้เข้าไปไม่ใช่เหรอ
หยุดนะ พวกเธอกำลังบุกรุก พื้นที่ชนเผ่ากะแลง
จะมันเห็น
เฮ้ย ทำอะไรกัน
มันมาอีกแล้ว โอ้ยปืนโอ้ย
บังอาจมากที่บุกรุกเข้ามาในชนเผ่าของข้า พวกแกพลาดละ
โอ้โห ข่าวที่แล้วโดนจับกว่าจะรอดก็แทบแย่ เที่ยวนี้มาโดนจับอีกจะรอดไหมเนี่ย โอ้โห จริงเลย
แมงเม่าบินเข้ากองไฟเองเลย <laughs> ของโด คุมตัวพวกมันไปที่ลานกลางหมู่บ้านเรา ข้าจะสอบสวนทวนความพวกมันเอง
ไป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 
ผมไป